ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแต่ไม่ สี่ร้อย บาททั่วประเทศไทย โดยมีการเคาะขึ้นค่าแรงที่จังหวัดภูเก็ต ฉะเชิงเทรา ระยอง ชลบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานี เฉพาะอำเภอเกาะสมุย มีผลตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบ่งเป็น สิบเจ็ด อัตราใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด พิจารณาจากค่าครองชีพและโครงสร้างเศรษฐกิจเป็นสำคัญ อัตราสูงสุดวันละ สี่ร้อย บาท ต่ำสุด สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ซึ่งการปรับค่าแรงขั้นต่ำในครั้งนี้ เป็นการปรับเพื่อให้แรงงานทั่วไปแรกเข้า สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ตามสมควร แก่มาตรฐานค่าครองชีพ สภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน รวมทั้งเหมาะสมตามความสามารถของธุรกิจที่อยู่ในท้องถิ่นนั้น ซึ่งการปรับค่าจ้างขั้นต่ำในครั้งนี้จะทำให้ลูกจ้างได้ประโยชน์กว่า สามล้านเจ็ดแสนคน อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มีเสียงต้านจากทั้งผู้ประกอบการและองค์กรอิสระรวมไปถึงเอกชน บอกไว้ว่าการปรับขึ้นค่าแรง บอกไว้ว่าการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจะส่งผลต่อธุรกิจที่ใช้แรงงานจำนวนมาก ให้มีต้นทุนเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะธุรกิจที่จ่ายค่าจ้างขั้นต่ำในอัตราที่สูง เช่นภาคการเกษตรงานในครัวเรือน ธุรกิจที่พัก ธุรกิจบริการด้านอาหาร รวมไปถึงกิจการที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัด น่าจะได้รับผลกระทบจากการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนี้มากกว่าหัวเมืองและหัวเมืองรอง ขณะที่บางส่วนบอกด้วยว่าการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท คนที่ได้ประโยชน์จริงๆ อาจจะเป็นแรงงานข้ามชาติ และเรื่องนี้ผู้ใช้แรงงานแน่นอนอาจได้ประโยชน์ เพราะว่าช่วยลดผลกระทบค่าใช้จ่าย แต่ฟากของผู้ประกอบการรายย่อยที่มีกำไรไม่มากพอ อาจจะกระทบหนักที่สุด หนักชนิดที่ว่าผู้ประกอบการบางรายอาจล้มตายได้ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้ค่ะ